สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน เครื่องเสียงมือหนึ่งและก็มือสองนะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับเข้ามาใหม่ในอีกหนึ่งรายการนะครับ ผมอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ของ Not Sound นะครับ มือสองนะครับ ลูกค้านะครับ นี่นะครับผมสวยๆนะครับ มีทั้งหมด 16 ใบนะครับ ได้มาทั้งหมด 16 ใบนะครับผม เป็นตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ของ Not Sound นะครับนี่นะครับ ใหม่ๆนะครับ ผมสภาพนะครับอย่างสวยเลยนะครับ ผม สภาพอย่างสวยนะครับ ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นงาน ตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ผมนะครับ ตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ มีโลโก้ให้ด้วยนะครับ ของ Not Sound นะครับ ผม แล้วก็นะครับจะเป็นงานขอบเหล็กนะครับ นี่นะครับ จะเป็นงานขอบเหล็กแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็พ่นสีระเบิดให้เรียบร้อยนะครับ พ่นสีระเบิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหูจับนะครับ หูยกแบบนี้นะครับ สองข้างนะครับ ผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น speakon ให้แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ speakon ของลีดนะครับ ผม speakon ของลีดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพจของ Not Sound นะครับ ลูกค้าได้พ่นสเปรย์สีดำทับไว้นะครับ ส่วนด้านหน้ายังเหลือเหมือนเดิมนะครับ ผม ส่วนด้านหน้ายังเหลือเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ มี 16 ใบนะครับ ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ 0833432737 นะครับ 0833432737 นะครับ ตัวนี้นะครับ นำมาจำหน่ายนะครับ ที่ใบละ 2,000 บาทนะครับ ลูกค้า ใบละ 2,000 บาทรับเองหน้าร้านนะครับ ส่งได้นะครับ แต่ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ผม จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ แต่ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ใบละ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกต่อไปนะครับ นี่นะครับ ของอีกทั้งหมด 12 ใบยังไม่ลงจากรถนะครับ นี่นะครับ ผมยังไม่ได้ลงจากรถนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บไว้ที่โกดังที่บ้านนะครับ ผม นี่นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ดูสภาพตู้นะครับ ดูสภาพตู้กันครับผม สภาพตู้นะครับ บอกว่าเลยว่านะครับ ว่าสวยงามมากๆครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ แทบไม่มีรอยนะครับ มีรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปจากทางร้านนะครับ ซื้อไปจากทางร้านผมเองนะครับ น่าจะใช้งานอยู่ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ลูกค้าได้นำมา turn เอา 21 นิ้วนะครับ ที่ผมลงขายไปนะครับ ลูกค้าได้นำมา turn เอาเทอร์โบ 21 นิ้วนะครับ แลกเปลี่ยน turn นะครับ ผมแลกเปลี่ยน turn ได้นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในตู้นะครับ นี่นะครับ ภายในตู้นะครับ ทุกใบนะครับ จะแถม speakon ให้แบบนี้ทุกใบนะครับ ลูกค้า จะมี speakon แบบนี้ให้ทุกใบนะครับ ส่วนภายในตู้นะครับ นี่นะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ มีสายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นสายเงินอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เป็นสายเงินอย่างดีนะครับ ผมลูกค้า สายเงินอย่างดีดำแดงเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มี Speakon ต่อสายขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใส่ดอกขันน็อตใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับ ตู้สวยนะครับผมเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะซีลซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับกันน้ำเข้านะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 12 ใบ16 ใบนะครับ ลูกค้ามีทั้งหมด 16 ใบนะครับ ขายไปแล้ว4เหลือ 12 ใบนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับ รีบโทรเข้ามาติดต่อนี้เลยนะครับ 083 นะครับ 343 2737 นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับจำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ1มือ2ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับถ้าใครชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ